วันที่ 6 มิถุนายน 2568 นายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารงานอำเภอลำลูกกาครั้งที่ 6 2568 ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ในการประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหารือและติดตามผลการดำเนินงานในด้านต่างๆของหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอลำลูกการวมถึงการบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่ นายวิเชียร พิกุลกลิ่นได้แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาท้องถิ่นโดยเฉพาะด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานพร้อมยืนยันถึงความพร้อมของอบต.บึงทองหลางในการร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน นายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง ได้จัดพิธีลงนามในสัญญาจ้างก่อสร้าง โครงการก่อสร้างขยายถนนผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนข้างทางไปสำนักงานจุฬาราชมนตรีหมู่ที่ 22 โดยมีงบประมาณในการดำเนินงานทั้งสิ้น 49,500,000 บาท พิธีลงนามในครั้งนี้เป็นการลงนามระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง กับบริษัทกิดาการคอนสตรักชั่นจำกัด โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมของตำบลบึงทอง โดยถนนสายดังกล่าวเป็นเส้นทางสำคัญที่เชื่อมต่อชุมชนกับพื้นที่กรุงเทพมหานคร อีกทั้งยังใช้เป็นเส้นทางในการเดินทางไปยังสำนักงานจุฬาราชมนตรี ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจสำคัญของพี่น้องชาวไทยมุสลิม รวมถึงเป็นสถานที่จัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นประจำทุกปี โครงการดังกล่าวมีกำหนดระยะเวลาดำเนินงานทั้งสิ้น 240 วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 2568 ถึงวันที่ 6 มกราคม 2569 การพัฒนาถนนเส้นนี้จึงถือเป็นการสนับสนุนทั้งด้านการคมนาคมการศาสนา และการสร้างภาพลักษณ์ของชุมชนให้เป็นระเบียบสวยงาม และมีความพร้อมรองรับกิจกรรมสำคัญทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ องค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการผลักดันโครงการนี้ให้เป็นจริง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อโครงการแล้วเสร็จจะสามารถอำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ประชาชนในพื้นที่ และส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน